สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวสุดผวาโดนหนุ่มจ้องหน้าอก คิดว่าเจอโรคจิต ก่อนก้มมองตามสุดท้ายอายเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมาก เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าโลกออนไลน์ของเวียดนามได้มีการแชร์คลิปสั้นๆเผยให้เห็นหญิงสาวรายหนึ่งที่กำลังเดินออกมาเลื่อนรถบนถนน หลังจากนั้นก็มีชายปริศนาเดินผ่านมาและจ้องมองที่หน้าอกของเธอทำเอาเธอถึงกับผวาอย่างหนักก่อนก้มลงมองตามบอกเลยงานนี้กลับต้องอายเองหลบหน้าแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวโดยรายงานระบุว่าคลิปดังกล่าวถูกบันทึกได้จากกล้องวงจรปิดบนถนนแห่งหนึ่งเผยให้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งเดินออกมาจากบ้านในขณะนั้นเธอเผชิญหน้ากับชายคนหนึ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแต่แทนที่เขาจะขี่ผ่านไปเฉยๆน่าแปลกที่ชายคนนั้นเอาแต่จ้องมองหญิงสาวด้วยความอยากรู้อยากเห็นโดยเฉพาะบริเวณหน้าอกของเธอแต่ในขณะที่หญิงสาวดูสับสนและรำคาญต่อการจ้องมองแปลกๆของชายคนนั้นอย่างไรก็ตามเธอยังคงเดินเข็นรถจักรยานไฟฟ้าเพื่อจัดระเบียบต่อไปเรื่อยๆแต่ความข้องใจของเธอก็ยังคงอยู่จึงลองก้มมองลงไปที่หน้าอกของตัวเองและรู้ทันทีถึงความผิดพลาดที่เป็นต้นเหตุของสายตาแปลกๆที่มองมาทั้งนี้ปรากฏว่าความผิดพลาดคือวิธีการสวมใส่ชุดชั้นในของเธอเองเพราะแทนที่จะสวมไว้ด้านในสุดก่อนจะสวมเสื้อผ้าชิ้นอื่นๆแต่เธอกลับสวมมันไว้ด้านนอกสุดแทนและเนื่องจากไม่รู้ถึงความผิดพลาดของตัวเองเธอยังเดินเตร็ดเตร่ออกไปที่ถนนอย่างสบายๆเมื่อรู้ตัวหญิงสาวก็รีบก้มลงกอดอกและวิ่งกลับเข้าบ้านไปในทันที ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ